สวัสดีครับมาพบกับเกมที่หนึ่งในการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับในแอปหมากฮอสขั้นเทพนะครับ สามารถไปดาวน์โหลดแล้วก็เอามาเล่นได้ที่ เกมนะครับได้ที่โทรศัพท์มือถือของท่านนะครับ เป็นแอปหมากฮอสขั้นเทพออนไลน์นะครับ ท่านสามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับ นี่เป็นกระดานที่หนึ่ง ตัวนี้น่าจะเป็นเกมผมเป็นสามเหลี่ยมสั้น พบกับทางด้านอีโต้นะครับ แต้มแต้มหมากคว่ำหรือหมากสีน้ำตาลเป็นแต้มอีโต้นะครับ ผมเป็นสามเหลี่ยมสั้นนะครับเจอกัน อีโต้หัวมังกรนะครับลักษณะนี้เขาเรียกว่า อีโต้หัวมังกรนะครับ ช่องเกมแห่งนี้นะครับช่องเกมแห่งนี้ ก็จะมีทั้งเกมหมากฮอสและก็เกม ยังไงล่ะเกมสนุกเกอร์หรือว่าอาจจะมีเกมอื่นๆอีกด้วยนะครับแต่เบื้องต้นก็จะมีสองเกมชนิดนี้แหละก็จะ สลับสับเปลี่ยนนะครับ หมุนเวียนกันลงทั้งมีทั้งคลิปสั้นที่เป็นคลิป short แล้วก็คลิปยาวในช่อง YouTube แห่งนี้นะครับ โอเคก็คอยติดตามรับชมนะครับ ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับฝากกดแชร์ให้ด้วย มีทั้งคลิปยาวแล้วก็มีทั้งคลิป short คลิปสั้นนะครับ ขึ้นไปดีกว่าไปเข้าฮอตดีกว่าเนาะ เราเป็นฝั่งสามตัวเรียงนะครับ วิดีโอชุดหนึ่งเราจะเล่นประมาณสี่เกมนะครับ เราจะเล่นประมาณสี่เกม เราต่อเข้าไปนะครับต่อเข้าไป สำหรับชุดนี้ก็จะเป็นสำหรับช่องเกมนะครับ เสียงน้องหมาเห่าหอน <laughs> ต้องขออภัยหาก มีเสียงสัตว์เลี้ยง แทรกซ้อนนะครับ น้องจะหอนอย่างนี้ทุกวันนะครับ แล้วสักพักนึงก็จะเงียบลงไป <laughs> โอเคครับ กินฟรี นี่แหละก็จะหอนรับกันอย่างนี้แหละครับ โอ้เสียงไม่ใช่เบาๆนะครับ <laughs> ถ้า ถ้าท่านผู้ชมได้ยินว่าดังนะผมผมเป็นคนที่บรรยายกำลังเล่นเกมอยู่เนี่ย ดังมากๆเลยนะครับ <laughs> ต้องขออภัยสำหรับ เสียงแทรกซ้อน เอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่เอฟเฟกต์นะครับเสียงธรรมชาติเลยสิ มาต่อกันที่เกมหมากฮอสครับ นี่เพิ่งกระดานแรกนะครับเราน่าจะชนะอยู่แล้ว วิดีโอชุดหนึ่งเราจะเล่นประมาณสี่เกม เราก็กินหนึ่งเขาก็น่าจะฆ่าฮอตแหละนะครับ หนึ่ง สิบมาหนึ่งหรือเปล่าถอยมาให้เรากินแล้วเขากินสอง นะครับ แต่เราก็ได้กินคืนนะครับ ก็กลายเป็นสามต่อหนึ่ง อ้าวเขามีซิกแซกนะครับ เอเรากินทางไหนดี เรากินตัวนี้มาเก้าดีกว่า กินตัวนี้มาเก้า ตัวนี้กินไปนู่นเราก็กินไปนี่อีก เรียบร้อยนะครับเราชนะอยู่แล้ว อ๋อจับตรงกลางด้วย จับตรงกลางตรงนี้เราก็ถอย เราต้องให้กินฮอตนะครับไม่งั้นเราไม่คุ้มนะ เสร็จแล้วเราเดินไปนี่นะครับ เขาก็ยอมรับไปนะครับยอมรับความพ่ายแพ้ไป เราเดินก่อนบ้างนะครับฝาเบี้ยสีสดสวยสดใส โอเคนะครับ เราเป็นมาตรฐานนะครับเดินก่อน อืม ขึ้นไปนะครับเป็นมาตรฐาน เอ้าเจออะไรนะ เจอคล้ายๆกับสกายแล็บนะครับคล้ายๆกับสกายแล็บตัดข้าง ขึ้นไปครับแทรกซ้อน ภาวะแทรกซ้อน ภาวะแทรกซ้อน โอเคทีนี้เราก็ดันตรงนี้ไป ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเกมช่องนี้ให้ด้วยนะครับ มีทั้งเกมสนุกเกอร์แล้วก็เกมหมากฮอตหรืออาจจะมีเกมอื่นๆเพิ่มเติมเข้ามานะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งวิดีโออีกแนวหนึ่งก็คือเป็นแนวท่องเที่ยวอยู่ด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะ ช่องเกม ไปเข้าฮอตดีกว่าหมากนี้ยังไม่แน่นะครับ ยังไม่แน่ว่าเราจะชนะไหม ไปเข้าฮอตก่อนเข้ามาแล้วไปเข้าฮอตก่อน ขึ้นมาตรงนี้ เข้าฮอตไปเขาฆ่าไม่ได้นะครับ ถ้าเขาเดินเจ็ดมาสิบเรากินสองอ๋อเขาลืมนะครับเนี่ย นี่ไงผมกินตรงนี้นะครับ <laughs> เขาน่าจะลืมนะครับ <laughs> เราก็กินไปนู่นเลยครับ ต่อผิดนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าต่อผิดแบบนี้ เขาเรียกว่าอ่านหมากอ่านหมากไม่ทั่วกระดานนะครับ ภาษาเซียนหมากฮอสเขาบอกว่า อ่านหมากไม่ทั่วกระดาน ยื่นให้เขากินโดยไม่รู้ว่าเขากินสองได้นะครับ สวัสดีครับ มาดูกระดานที่สามกระดานที่สี่นะครับ กระดานที่สามกระดานที่สี่ เอามาแล้ว เขาเป็นสามเหลี่ยมแน่ๆเลยนะครับ เขาเป็นสามเหลี่ยมแน่ๆ ยี่แปดยี่สี่ <laughs> ส่วนมากจะเดินตัวนี้แหละครับยี่แปดยี่สี่เราจะ ลองดักดักซุ่มกินสามเขาดูสิเอ้าไม่มานะครับ ถ้าเขามาสิบเก้านี่แพ้เลยนะ โอเคครับขึ้นไป ขึ้นมาขึ้นมา หกมาสิบนะครับ ขึ้นมาแล้ว ทำท่าจะต่อสองดีไหม เอ้ยแทรกไปดีกว่าเนาะ แทรกไปเลยดีกว่า จริงๆใจหนึ่งก็อยากเดินหนึ่งมาห้าทำท่าจะต่อสอง สักหน่อย <laughs> มาครับโอเค มาครับทีนี้ ขึ้นมาแล้ว อุดไปก่อน อ้าว โอ้ยหมดเวลา <laughs> จะหมดเวลานะครับ ให้กินสองไปเลย เรากิน ไปนู่นเลยนะครับ เรากินไปนู่นเลย ทีนี้เขากินกลับมา เขากินกลับมาทางนี้ เรากิน มานี่นะครับ เขากินกลับมา อ่า เราก็กินไปนี่ ไปนี่ก็ได้นะ นี่ดีกว่านะครับ ก็ต้องกินตรงนี้อยู่แล้วเนาะ <laughs> คู่แข่งน่าจะปล่อยให้เวลาหมดแล้วก็ยอมแพ้ไป อ้าวยังไม่ปล่อยนะครับ ยังไม่ปล่อย แล้วก็เส้นให้เขาเข้าฮอตไปซะ แล้วก็ดึงถอยไปนู่นนะครับ เขาเป็นฮอตเขาก็ต้องกินใช่ไหมล่ะ เขากินแล้วก็กินสองกลับ น่าจะปล่อยให้เวลาหมดดูลักษณะ <laughs> ว่าแล้วนะครับ นะกระดานที่สี่กระดานสุดท้ายครับ สำหรับวิดีโอชุดนี้ อย่าบอกนะว่าไม่เดินปล่อยให้เวลาหมด เอาเดินอยู่นะครับ เดินอยู่ ยังมีแรงฮึดสู้อยู่ เขาเดินน่าจะเดินห้าแต้ม แต่ผมไม่เห็นด้วยเลยนะครับ กับการที่เขาปล่อยให้เวลาหมด แล้วไม่เดินนะครับ เมื่อเกมเมื่อสักครู่นี้ อย่าเอาแบบอย่างนะครับ อย่าเอาแบบอย่างไม่ดี ถ้าคุณจะแพ้คุณก็เดินให้มันจบเกม หรือไม่งั้นคุณก็เดินให้กินไปซะ ให้มันหมดไปซะ ให้มันแพ้นะครับ จะได้ไม่เสียเวลาให้คู่แข่งมานั่งรอ นะครับ <laughs> เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ เขาบอกว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี ไปครับ มาแล้ว ขึ้นสี่เรียงแบบนี้เล่นยากนะครับ โอ้โห อย่าบอกนะว่าปล่อยให้เวลาหมดนะครับ เล่นผมแบบนี้เลยเหรอ <laughs> ไม่เดินเลยนะครับเนี่ย โอ้โห อ๋อ เดินอยู่นะครับ โอ้โห คุณเอ้ย อะไรจะขนาดนั้น เหลือสองวินะครับ เมื่อกี้แกเดิน แกถึงเดิน เหลือสองวิเลย เดินแล้วทีนี้ เอาละครับ เสียงแคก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 เนี่ยแสดงว่านาฬิกามันเตือนนะครับ ในระบบของเกมหมากฮอส ขั้นเทพเขาจะมีการเตือนของเวลานะครับ ถ้าคู่แข่งเหลือน้อยกว่าสิบวิ มันจะมี ไฟกระพริบขึ้นแล้วก็เสียงแชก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  มุ่งบอกว่าให้เรารีบเดินนะครับ ก่อนที่เวลาจะหมด เพราะว่ากติกาพวกนี้ก็คือมันสอดรับกับกติกาที่ว่าการแพ้อีกแบบหนึ่งของหมากฮอสก็คือ เวลา เวลาของคุณหมดก่อนคู่แข่งนะครับ มันจะมีนาฬิกาเขาดาวเดินย้อนหลังไปเรื่อยนะครับ เดินถอยหลังไปเรื่อย รูปเกมคุณอาจจะไม่แพ้ แต่คุณเวลาหมดก่อน คุณก็แพ้นะครับ ไปครับเขาต่อ ผมตั้งใจต่อเลยนะครับตัวนี้ เฉียบออกมาแล้ว ไปครับ โอ้โห แล้วมาเจอคนแบบนี้เนาะ ต้องขออภัยท่านผู้ชมอย่างมากนะครับ เกมอืดมากครับ ปกติผมเล่น มันน่าจะหมดไปแล้วทั้งสี่กระดานตั้งนานแล้วนะครับ <laughs> เกมอืดมากนะครับ ตัวแกจะเดินแต่ละตัว แกโอ้โห เหมือนกับว่าเป็นจิตวิทยาดึงให้เราเบื่อเซ็งมากกว่า ให้เราออกจากเกมแล้วยอมแพ้อะไรประมาณนี้ครับ ให้เรารำคาญนะพูดง่ายๆนะครับ <laughs> ให้เรารำคาญ แต่พอดีผมไม่รำคาญนะครับ แต่ผมอด อดทนสู้เพื่อที่จะไม่ตกในอยู่ในแผนเขานะครับเอาละครับ จะจับไหนก็จับเจ้านาย นี่นะครับ พอ พอสองวิปุ๊บ แก แกจะเดิน สองวิปุ๊บ แกจะเดินเลย <laughs> อ่า เหลือสองวิหนึ่งวิเดินเลยนะ โอเคครับ <laughs> พอ พอแกแพ้เชื่อไหมว่า แก แกจะไม่เดิน แกจะหมดเวลา ปล่อยให้หมดเวลาเลย คนลักษณะนี้นะครับ เชื่อ คุณจะเชื่อผมไหมครับ ท่านผู้ชม คอยดูนะ สมมติว่าตกตาไหนที่เขาแพ้นะ <laughs> คนนี้ใช้โปรไฟล์ชื่อว่าธงชาตินะครับ ธงชาติ <laughs> ใครเล่นแล้วเจอแล้ว เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับ ชื่อว่าธงชาติ <laughs> ปล่อยให้เวลาหมดไปกระดานหนึ่งแล้ว มาไม่ทันจ้อยนะครับ เรียบร้อย โอเคครับ